สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมสั่งซื้อหมุด นะครับหมุดใส่สายกีตาร์มานะครับเพราะผมซื้อกีตาร์โปร่งไฟฟ้ามาแล้วมันมีหมุดอยู่ด้านหลังแค่ตัวเดียว จะใส่สายไม่ได้นะครับข้างหลังนี่เป็นหมุดแล้วก็เป็นที่เสียบแจ็คด้วยนะครับต้องดูก่อนว่ามันใส่ได้ไหมถ้าใส่ไม่ได้ก็จะเพิ่มหมุดด้านหลังอีกแต่ดูแล้วน่าจะใส่สายด้านหลังได้นะครับผมก็เสียบแจ็คได้ ส่วนตัวข้างหน้านะไม่มีกีตาร์โปร่งไฟฟ้าของผมนะครับ มันจะไม่เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเนาะมันจะไม่มีนะครับไม่มีหมุดที่ใส่สาย นะครับมันก็จะมาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหาจุดที่ใส่นะครับที่เขานิยมก็จะเป็น5จุดนะครับ อาทิตย์1อาจจะตรงนี้นะครับ1ตรงนี้2นี่ก็ได้นะครับ3หรือตรงนี้นะครับ4นะครับ ถ้ากีตาร์บางตัวนะครับตัวนี้เขาตรงเขาก็จะเจาะตรงนี้ได้5ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือ6แถวๆนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับเพื่อให้คล้องสาย แล้วมัน จะพอดีนะครับพอเหมาะกับเรา เลือกใส่นะครับผมเพื่อนๆ หรือบางคนไม่เจาะก็เอา ไปเชื่อมกับสายรัดมาล็อกกับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะดูมันเททะหน่อยนะครับ มันโยงไปเหมือนกับพิน <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะหาใส่ว่าจะใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้ได้คอกีตาร์เป็นแบบเสียบริมนะครับ แบรนด์นี้เป็นยี่ห้อคอร์สนะครับ ออกแบบมาอีกแบบหนึ่ง สวยนะครับคอเป็นแบบริมนะฮะสวยงามทีเดียว เดี๋ยวเราผมว่าจะเจาะใส่ตรงนี้ครับจริงๆถ้าใส่ตัวนี้ เวลาวางแล้วมันจะนูนขึ้นมานะครับ จะไม่สวยผมว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ น่าจะโอเค เดี๋ยวไปเตรียมสว่านก่อนนะครับเอาดอกสว่านนำศูนย์เข้าไปเล็กๆก่อน นะครับกันคอมันแตก คอไม้แตก ถ้ามีสติกเกอร์ก็มาแปะซะก่อนนะครับแล้วก็เจาะกลัวไม้ฉีกนะครับ เสร็จแล้วค่อยขันเข้าไปนะครับเพื่อนๆรับรองนะครับ ต้องสวยครับไปเตรียมอุปกรณ์กันครับเพื่อนๆไปครับไปเตรียมสว่านกันครับครับผมตอนนี้ก็อุปกรณ์พร้อมนะครับสายมาแล้วนะครับหมุดก็มีแล้วนะครับนี่สว่านนะครับผมสว่านไฟฟ้า ผมเตรียมมาแล้วเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เป็นดอกเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไม่ได้ใช้นานแล้ว เพื่อเจาะนำศูนย์นะครับจากนั้นค่อย ขันเข้านะครับเพื่อไม่ให้ไม้มันแตก ครับก่อนอื่นต้องเปลี่ยนดอกสว่านก่อนนะครับผม เนื่องจากดอกสว่านนั้นมันใหญ่นะครับผม ครับออกก่อนนะครับ มันใหญ่ไป เดี๋ยวลองดูครับดอกนี้ มันจะหลวมไปไหม ต้องดูก่อนว่า น็อตของหมุดมันใหญ่หรือเล็กขนาดไหนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ดอก ก็คือมีเล็กสุดแค่นี้นะครับ นี่หอยแข้งหมดเลย ตัดมะละกล้วยฮะ มันแก่ให้อยู่คือเป็นยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลย เดี๋ยวพึ่งนี่อันเดอร์ไทยนะ เพราะเหตุจะถึงยางบ่ พีก เอ้ย โอเคสว่านพร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมุดก่อน ว่ามันเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน หมุดที่สั่งซื้อมา2ตัว ที่แรกก็จะเอาตัวเดียว กันไว้อีก2ตัวนะครับ โอ้ติดสติกเกอร์ติดกาวอย่างดีเลย การกระแทกมา เขาขายเป็นคู่นะครับ ยี่ห้อ Selected ACC นะครับ สีเงิน นะครับแบรนด์นี้ครับ อาจจะดีหน่อยนะครับ โอ้ยตัวเล็กมากครับ ตัวเล็กมาก ถ้าเกิดว่าผมนำศูนย์เข้าไปจะใหญ่ไปหรือเปล่าสกรูตัวนี้เดียว เทียบกับดอกสว่านแล้ว ดอกสว่านใหญ่กว่าถ้าเจาะเนี่ยรับรองว่าหลวมครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการใหม่ เดี๋ยวเอา หาน็อตตัวเล็กๆมาเจาะนะครับผม มันเข้าเลยมันจะเข้าไหม น็อตตัวเล็กๆไม่น่าจะฉีกครับ ใส่นี่น่าจะได้นะ มันเข้าตรงนี้เลย โอเคไปหาไขควงก่อน เดี๋ยวลองดูนะครับผม ผมใส่ตรงนี้ นะหล่นละ จะโอเคไหมนะครับ นี่ครับ สมมุติว่า ไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะครับผมว่าจะใส่ข้างล่าง นะครับ เราจะมี ยางรองเลยครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับไม่ต้องนำศูนย์นะครับผมเพราะน็อตเล็กมาก จะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับตรงคอได้แต่ดูแล้วตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า เข้าแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เข้าแล้วนะครับเข้าแล้วครับ ทำยังไงดีเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับผม เอาอย่างนี้แล้วกันครับ นี่ครับ เข้าเลยครับเนื่องจากว่าสกรูมันตัวเล็กนะครับก็เข้าง่าย ก็พอแน่นในมือก็พอครับ เพราะว่ากีตาร์ตัวเบาๆนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับแน่นครับข้างหลังก็มีแล้ว อันนี้มันใส่สายด้วยน่าจะเป็นรูแจ็คด้วย ลองใส่ลองดูนะครับผม เป็นยังไงมาดูกัน นะครับ ใส่แล้วครับ ออกมาประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะใส่ตัวนี้เลย นะครับ อันนี้ผม มีสาย ที่ออกมาจากสายกีตาร์ไฟนะครับตัวนี้ กีตาร์ไฟฟ้า นี่ครับประมาณนี้ครับ สามารถเล่นได้นะครับ เป็นไงครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็เล่นได้เลยครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มัน ไปใช้ติดกับไอเนี้ยสายแจ็คอันนี้นะครับเราก็เจาะอีกรูหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าผมซื้อมา2ตัวอยู่แล้ว นี่ครับพอได้ก็จะมันก็ทำให้เรา มีมือนะครับที่จะมาเล่นได้นะครับ กรณีเรายืนเล่นนะครับ ครับ ครับเพื่อนๆ แจ๋วไหมครับ นี่ครับตัวนี้ก็ใส่สายได้เสียบแจ็คได้นะครับ ถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็ใส่ไปอีกสักปุ่มหนึ่งก็ได้แต่มันจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับผมว่าจะใส่เลยนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการใส่สายเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีร่องให้ใส่สายเหมือนกัน นะครับ น่าจะได้อยู่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้าเราใส่ไปมันก็จะเยอะไปนะ เป็นสองหมุด ถ้ารูตัวนี้มันเข้ามาอยู่ข้างล่างตรงนี้มันก็จะโอเคอยู่ แต่ท่านี้มันก็จะใส่สายง่ายนะ มันกว้างนะครับ มันกว้างกว่า ใส่ตัวนี้แหละแค่นี้แหละ มันอยู่ครับมันอยู่ นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันไม่หลุดหรอกครับเพราะมันจะมีสายแจ็คมาเสียบอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ตัว ใหม่นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ เรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคการใส่นะครับย้ำอีกทีนะครับ มีอยู่ประมาณ 5-6 จุดครับ 1 2 3 4 5ถ้าคอกีตาร์ไม่เป็นเหลี่ยมตรงนี้เป็นถ้ามันเป็นตรงๆก็ใส่ไม่ได้4 5 6ได้เลยครับแถวๆนี้ได้หมด นะครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ